สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะเข้าสู่ช่อง Magic of Love Tarot เวทมนต์แห่งรัก ศาสตร์แห่งการดูดวงนะคะ ด้วยการใช้ไพ่ทาโร่และไพ่ออราเคิลนะคะ แม่หมอขอขอบพระคุณมากๆเลยสำหรับทุกๆกำลังใจนะคะ ในการกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ แล้วก็ทุกๆคอมเมนต์เลยนะคะ แม่หมออ่านทุกคอมเมนต์ กดหัวใจตอบกลับนะคะ ดีใจมากๆ ชื่นใจมากๆเลยนะ แม่หมอขอแจ้งนิดนึงนะคะ ตอนนี้แม่หมอเปิดรับดูดวงส่วนตัวแล้วนะคะ หากใครสนใจก็ติดต่อทาง ไลน์ นะคะ ทางรายละเอียดทาง description ใต้คลิปนี้นะจ๊ะ ส่วนใครที่ติดตามการดูดวงฟรีกันนะคะ ก็แม่หมอจะพยายามลงคลิป Pick a Card ให้ในทุกๆวันเลยนะคะ เพื่อนๆจะได้ดูดวงฟรีๆกันในทุกๆวันด้วยนะคะ การดูดวงแบบ Pick a Card นะคะ แม่หมอพูดเสมอเลยว่าเป็นการดูดวงโดยรวมนะ มีพลังงานของผู้คนมากมายเลยที่เข้ามาดูคลิปคลิปนี้นะคะ คำทำนายอาจมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ ให้เพื่อนๆรับเอาแต่สิ่งที่ดีๆนะคะ พลังงานบวกๆกลับไปเท่านั้นนะ แล้วก็ฟังแล้วอย่าอิน อย่าเครียด อย่าซีเรียส อย่าคิดมากนะ อ่ะ โอเค วันนี้แม่หมอจะมาเล่น Pick a Card นะคะ ในหัวข้อเรื่อง เขาพิศวาสคุณแค่ไหน พิศวาสอะไรในตัวคุณนะ หน้าไพ่อาจจะติดเรทสิบแปดบวกนิดๆนะจ๊ะ อ่า วันนี้แม่หมอมีสามตัวเลือกให้เลือกนะคะ ไพ่กองที่หนึ่งคืออมยิ้มสีชมพู ไพ่กองที่สองอมยิ้มสีฟ้า และไพ่กองที่สามอมยิ้มสีส้ม หนึ่ง สอง สาม ให้คุณหลับตานะคะ ทำสมาธิทำจิตให้นิ่งนะ นึกถึงคนที่คุณถามถึงแล้วก็หัวข้อในวันนี้นะ เขาพิศวาสคุณแค่ไหนนะ พิศวาสอะไรในตัวคุณ ลืมตาขึ้นมานะคะ อมยิ้มสีไหนที่สะดุดตาสะดุดใจเป็นอันดับแรกให้คุณเลือกอมยิ้มสีนั้นนะคะ แม่หมอจะให้เวลาห้าวินาทีค่ะสวัสดีค่ะ สำหรับเพื่อนๆนะคะ ที่เลือกอมยิ้มสีชมพูนะคะ วันนี้แม่หมอใช้ไพ่ Romantic Tarot ห้าใบ Sexual Magic Tarot ห้าใบ และ The Romance Angel Oracle ห้าใบนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าคุณได้ไพ่อะไรบ้างค่ะ ค่ะ ไพ่สิบห้าใบนะคะ คุณได้ไพ่ The Lover Nine of Pentacles Eight of Cups Six of Wands Ten of Swords Seven of Pentacles Two of Cups Nine of Wands Six of Pentacles Temperance Healing Family Issue Keep an Open Mind Pay Attention to the Red Flag Trust Retreat สำหรับหัวข้อในวันนี้นะคะ เขาพิศวาสคุณแค่ไหน พิศวาสอะไรในตัวคุณนะคะ ไพ่ใบแรกก็ออกมาเลยทีเดียวนะ ว่าเขาพิศวาสคุณมากๆเลยนะคะ แค่ไหนก็ก็คือถ้าสิบก็คือเต็มสิบนะ เพราะว่าไพ่ใบนี้ The Lover หมายถึงความผูกพันนะคะ เป็นโซ่พันธนาการที่คล้องจิตใจคล้องร่างกายนะคะ ให้เกิดความรักความใคร่ความเสน่หาต่อกันนะคะ คนคนนี้เขามีความรู้สึกว่า คุณคือความรักคือความใคร่คือทุกสิ่งทุกอย่างที่เขารักหลงไหลลุ่มหลงนะคะ แล้วคนคนนี้ คนที่คุณถามถึงเนี่ยนะ อาจจะเป็นคนที่เคยผิดหวังพลัดพรากหรือว่าเลิกลาในอดีตมาแล้วนะ อาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายก็ได้นะคะในที่นี้ แล้วคนคนนี้ในอดีตนะ เขาเป็นคนที่ รักอิสรภาพมากนะ เขาอาจจะเคยเป็นคนเจ้าชู้นะ คบหาใครหลายคนในเวลาเดียวกันนะคะ ชอบเฮฮาสังสรรค์นะคะ มีความ เอ่อเจ้าเสน่ห์นะคะ แล้วก็มีความเจ้าชู้อยู่ในตัวในอดีตนะ แต่เมื่อวันที่เขานะพบเจอคุณ ความรู้สึกที่เขาเคยเป็นมาในอดีตอะ มันได้ทำให้เขาเปลี่ยนแปลงไปนะ เขาได้เรียนรู้ว่าผู้หญิงสักคนหนึ่งเนี่ยที่เข้ามาในชีวิตเขานะ แล้วทำให้เขาเป็นตัวของตัวเองมากๆ แล้วก็รักเขาในสิ่งที่เขาเป็นนะ เขามีความรู้สึกว่าเขามีอิสรภาพทางด้านความคิดและการกระทำทุกอย่างเวลาอยู่กับคุณน่ะ เขาสุขสบายใจที่จะได้เป็นตัวของตัวเขาเองนะ นี่คือเสน่ห์เลยนะ ในตัวคุณที่ทำให้เขารู้สึกว่าเขารักคุณ เพราะว่าความเข้าใจและความที่ทำให้เขาสบายใจทุกครั้งเลยนะ คุณคือความรักที่มีความเข้าใจในตัวตนเขามากๆเลย เขาไม่ชอบผู้หญิงที่มาบีบบังคับบงการออกคำสั่งนะ แล้วคุณก็เป็นเช่นนั้นนะ คุณเห็นผู้หญิงคนนี้ไหมคะ เหมือนเขากำลังปล่อยนกนะ คือก็เหมือนกับความรู้สึกผู้ชายคนนี้เขาไม่ชอบนะ คนคนนี้ไม่ชอบให้เหมือนมาออกคำสั่งกักขังอิสรภาพหรืออะไรก็ตาม ซึ่งคุณก็เป็นผู้หญิงแบบนั้นน่ะ เป็นโดย inner อ่ะ คุณมีความเข้าใจ เพศสภาพของผู้ชายเป็นอย่างมาก ว่าคนที่ ไม่ชอบการ บังคับขู่เข็นออกคำสั่งเนี่ยนะ เออ คุณ คุณรู้ดีว่าผู้ชายคนนี้เขาเป็นอย่างไร แล้วคุณก็ปฏิบัติกับเขาแบบนั้น แล้วคุณก็เป็นคนแบบนั้นด้วย คุณไม่ชอบไปจู้จี้ไปวุ่นวายไปบังคับนะ ก็เหมือนกับนกตัวเนี้ยที่คุณกำลังจะเปิดกรงแล้วก็ปล่อยมันออกไปนะ นะ เสน่ห์ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งคือเนี่ย คุณทำให้เขาเกิดความสุขสบายใจทั้งกายและใจเวลาที่อยู่ใกล้คุณนะคะ จนเขารู้สึกว่า โอ้ ความสบายใจนี้นะคะ ความรักความใคร่นี้เขา ลบคุณออกจากหัวไม่ได้เลย คุณเหมือนกับดาบสิบเล่มเลยที่มาปักกลางหัวใจเขานะ คุณหลับเขาก็อยากแสดงออกว่าเขารักคุณมากเพียงไรนะ คุณตื่นเขาก็อยากจะบอกว่าเขามีความอบอุ่นเสน่หากับคุณมากเพียงไรนะจ๊ะ คนคนนี้เขาเป็นคนหวือหวาในคำพูดนะ เนื่องจากเขาเป็นคนที่แบบพูดเก่งอยู่แล้วอ่ะ มีความเจ้าเสน่ห์ในคำพูดนะ แล้วก็เป็นคนที่ชอบความอบอุ่นในการใกล้ชิดกัน อาจจะแบบว่าชอบการสัมผัสเนื้อแนบเนื้อแบบมานั่งใกล้ๆซิที่รักอะไรแบบเนี้ยนะ เออ เขาเป็นคนที่มีความอบอุ่นในตัวนะ และจากไพ่นะ ก็ไพ่ขึ้นมานะ ไม่ใช่แค่ความใคร่หรือกามารมณ์ในการหลงเสน่ห์เท่านั้นนะเขารักคุณนะอืมไพ่ Two of Cups คือความรักที่เป็นความมั่นคงนะ แล้วก็เป็นความรักที่มีความมุ่งมั่น มองหาความสัมพันธ์ที่จะเป็นร่วมกันในอนาคตหรือคู่ชีวิตด้วยนะคะ คนคนนี้เขามีเงินทองด้วยนะอ่าเนี่ยใบเนี้ยแสดงถึงว่าความมั่งคั่งร่ำรวยนะ เขาเป็นคนไม่อับจนน่ะนะ มีเงินมีทองพร้อมที่จะสร้างครอบครัวได้นะคะ แล้วก็เป็นคนขี้เหงาด้วยนะ คนคนนี้อย่าได้ห่างเขาไปไกลหรือว่าโทรไปไม่รับอ่านแชทช้าไม่ได้นะคะ คนนี้เขาจะว้าเหวทันทีนะ คนคนนี้เขาจะคิดมากนะคะ คนคนนี้เขาจะเป็นสิบดาบ รู้สึกเครียดเป็นสิบดาบปักหัวใจเลยนะว่าคุณทำอะไรเขาจะเป็นคนค่อนข้างคิดมาก แล้วก็หึงหวงในตัวคุณนะ King of Wands เนี่ยเขาเป็นคนห่วงคุณนะ อยู่ไหนทำอะไรจดจ้องดูอยู่ตลอดนะ เวลาที่ไปไหนกับคุณก็อยากจะแสดงออกความรักให้โลกรู้ว่าเนี่ยผมเป็นแฟนนะ ผมเป็นเจ้าของผู้หญิงคนนี้นะ อะไรอย่างเงี้ยอยากแสดงออกในความรักต่อคุณมาก ในที่สาธารณะแล้วก็ในที่ส่วนตัวด้วยนะ เขามีความรักหวงแหนแล้วก็หึงคุณด้วยนะ คนคนนี้นะ แล้วไม่ว่าคุณจะคบกันแล้วมีปัญหา ทะเลาะอะไรกันบ้างเล็กๆน้อยๆหรือความไม่เข้าใจอะไรใด ๆ ก็ตามนะ คนคนนี้เขาจะเป็นคนที่ยอมคุณแล้วก็ง้อคุณเสมอเลยนะ คนคนนี้เขาจะไม่ยอมปล่อยให้ความคาราคาซังหรือปัญหาข้ามวันเด็ดขาดนะ เพราะว่าเขาก็เจ็บปวดนะ เขาจะทำให้คุณมีแต่ความสุข แล้วก็เขาจะรีบมาเคลียร์ปัญหานั้นนะ คุณไม่ต้องกลัวนะ เขาจะมาง้อมาเคลียร์แล้วก็ปรับความเข้าใจกับคุณเองนะคะไพ่ Temperance ออกมาบอกว่าจะเกิดการเปลี่ยนแปลงนับจากนี้นะ ความสัมพันธ์ที่ คบกันมาอยู่เนี่ยอาจจะเป็นแฟนกันคนสนิทกันสักระยะหนึ่งนะ คนคนนี้เขาคิดนะว่าเขาอยากแต่งงานกับคุณนะ อยากให้คุณเป็นคู่ชีวิตเขานะ อยากพาคุณไปเดินทางท่องเที่ยวนะ ต่างจังหวัดต่างประเทศ เปิดหูเปิดตา มีเวลาที่สุขหอมหวานด้วยกันนะ โลกทั้งใบมีแค่เราสองคนเขาก็อยู่ได้นะ เขาคิดอย่างนั้นนะ Trust คุณไว้ใจได้นะคะ ที่จะ รักคนคนนี้นะ ไม่ว่าอดีตของเขาอาจจะเคยเป็นคนที่รักสนุกหรือว่าคุยหลายๆคนคบหลายๆคนในเวลาเดียวกัน แต่เมื่อเขาเจอคุณน่ะ เขาไม่มีพฤติกรรมแบบนั้นแล้วนะ คุณไว้ใจที่จะรักเขาได้นะ Pay attention to the red flag ก็ไพ่บอกว่าให้คุณจงเชื่อสัญชาตญาณของตัวคุณเองนั่นแหละ ถ้าคุณรู้สึกว่าเขารักคุณซื่อสัตย์กับคุณ มันก็เป็นเช่นนั้นจริงๆนะ อย่าได้คิดมาก อย่าได้เอาอดีตของเขานะคะ มาทำให้คุณหวาดระแวงหรือหวาดกลัวไปนะ Keep an open mind ก็คุณก็ต้องเปิดใจนะว่าปัจจุบันคือปัจจุบัน อดีตไม่ว่าเขาจะเคยเป็นอย่างไร หรือเขาอาจจะเคยเป็นพ่อม่ายเนี่ยจากการที่เขาเป็นคนที่เจ้าชู้นอกใจภรรยาก็ได้นะ ความหมายนี้ก็เปิดใจอ่ะความรักครั้งใหม่อ่ะเขาเรียนรู้เขาเติบโตขึ้นแล้วนะเขารักคุณมากพอที่จะมีพฤติกรรมใหม่นะคะ แล้วก็เป็นคนที่รักที่ดีมากพอสำหรับคุณนะ Healing Family Issue นะแม่หมอมองว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณคนนี้เขาเป็นครอบครัวคุณเป็นสามีหรือเป็นภรรยาของคุณแล้วนะเขาจะรักคุณมากนะ ครอบครัวคือ number one คือที่หนึ่งในชีวิตนะ ความรู้สึกของคุณหรือว่าถ้ามีลูกด้วยกันนะ ความรู้สึกภรรยา ความรู้สึกลูกคือที่หนึ่งที่สุดนะ เขาจะเลือกความรู้สึกของครอบครัวนึกถึงครอบครัวเป็นอันดับที่หนึ่งในชีวิตของเขาก่อนสิ่งใดนะคะ โอ้ไพ่ชุดที่หนึ่งดีมากนะคะ เขาพิศวาสคุณแค่ไหนนะคะ ก็เหมือนกับสิบดาบปักกลางหัวใจนะคะ พิศวาสคุณมากนะคะ ก็เต็มสิบคะแนนแม่หมอให้เต็มสิบนะ แล้วก็พิศวาสอะไรในตัวคุณนะคะ ก็อย่างที่แม่หมอบอกไปนะคะ ก็พิศวาสในความเป็น ตัวเขาอ่ะ เขาได้เป็นตัวเองเวลาที่อยู่กับคุณน่ะ เขามีความสุขสบายใจนะ แล้วเขาก็รักคุณมากนะ เป็นความรักนะ เป็นความหลงเสน่ห์ เป็นความหึงหวง เป็นทุกสิ่งทุกอย่างเลยอ่ะ เขารักคุณนะ อ่า ตั้งแต่ร่างกายภายนอกที่คุณมีที่คุณเป็นนะ ยันจิตใจ แล้วก็ทัศนคติที่คุณมีต่อเขานะ เขารู้สึกสบายอกสบายใจทุกครั้งเลยที่อยู่ใกล้คุณ คุณเป็นผู้หญิงที่ทำให้เขามีความสุขนะคะ อ่า แม่หมอขอจบคำทำนายนะคะสำหรับไพ่ชุดที่หนึ่งนะคะ อมยิ้มสีชมพูแต่เพียงเท่านี้นะคะแม่หมอขอให้ทุกคนสุขสำเร็จสมหวังในความรัก โชคดีในความรัก แล้วก็ทุกๆเรื่องเลยนะคะ ฝากเป็นกำลังใจ กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตามนะคะ แล้วก็แม่หมอจะขอบพระคุณมาก หากเพื่อนๆจะดูโฆษณาโดยการไม่กดสคริปต์ข้ามนะคะ ก็คิดซะว่าเป็นค่าครูของแม่หมอแล้วกันนะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับผู้ที่เลือกอมยิ้มสีฟ้านะคะ วันนี้แม่หมอใช้ไพ่ Romantic Tarot ห้าใบ Sexual Magic Tarot ห้าใบ และ The Romance Angel Oracle ห้าใบนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าคุณได้ไพ่อะไรบ้างค่ะ ค่ะ ไพ่สิบห้าใบนะคะ คุณได้ไพ่ Knight of Swords King of Swords Ace of Wands Queen of Swords Five of Wands Ace of Wands Queen of Cups The Chariot The World Ten of Pentacles Reconciliation True Love Soulmate Passion Is it safe for you to love เขาพิศวาสคุณแค่ไหน พิศวาสอะไรในตัวคุณนะคะสำหรับผู้ที่เลือกอมยิ้มสีฟ้านะจ๊ะ แม่หมอมองเห็นเลยอย่างแรกคือคนที่คุณถามถึงเขาเป็นคนทางไกลนะคะ อาจอยู่ต่างชาติ ต่างแดนนะคะ ต่างภาษาต่างวัฒนธรรมนะคะ หรือเป็นต่างจังหวัดต่างอำเภอนะ หรือเป็นคนไทยที่ทำงานในต่างแดนก็ได้นะคะ หรืออีกความหมายหนึ่งอาจจะเป็นคนที่อยู่ใกล้นี่แหละ เจอกันได้บ่อยๆ ไม่ได้ต้องเดินทางมาหากันไกลนัก แต่ไม่มีเวลาเลยที่จะเจอกันนะ ต่างคนต่างยุ่งในชีวิตของกันและกันนะคะ พบเจอกันยากมากนะ คนคนนี้ก็เป็นคนที่มีความเป็นผู้นำนะ เด็ดเดี่ยวในตัวเองมากๆเลยนะคะ ในการตัดสินใจ เขาตัดสินใจอะไรแล้วนะ ก็คือต้อง ตามนั้นนะ ถ้าเขาจะเดินหน้าความสัมพันธ์ เขาก็จะเป็นคนที่มุ่งมั่นมากๆนะ ไพ่แปดไม้เท้าออกมานะ บอกว่าเขาเป็นคนที่ มีความสัมพันธ์กับคุณอย่างจริงจังนะ มุ่งมั่น แล้วก็มองไปถึงอนาคตเลยทีเดียวนะ คนคนนี้นะ คนคนนี้เขาเป็นคนที่ มีความจริงใจแล้วก็จริงจังมากด้วยในความสัมพันธ์น่ะรักหลอกหลอกคนคนนี้เขาทำไม่เป็นนะ แต่ส่วนใหญ่แล้วนะในอดีตเขาอะเขาเคยเจอแต่คนที่มาหลอกเขานะ เขาไม่ค่อยสมหวังในความรักเท่าไหร่นะในอดีตที่ผ่านมานะเป็นคนอภัพรัก ถูกหลอกลวงนะคะ ถูก คนรักในอดีตเนี่ยปักดาบนะคะ อาจจะถูกทรยศหักหลังนะคะ โกหกหรือว่าหลอกลวงหวังผลประโยชน์นะคะ คนคนนี้ค่อนข้างเจอความรักที่เจ็บปวดมาในอดีตนะ เขารู้สึกว่าการ แข่งขันกับความรู้สึกตัวเองเนี่ย ที่จะมองความรักว่ามันสวยงามนะมันค่อนข้างยากนะ แล้วก็รู้สึกว่าการที่จะ แข่งขันกับผู้ชายคนอื่น หรือผู้หญิงคนอื่นในการที่จะได้คู่ครองที่ดีสักคนหนึ่งอ่ะ โอ้โห แบบมันมันยากสำหรับเขามากเลย จนวันหนึ่งนะที่โชคชะตาเปลี่ยนผันแปรผันนะทำให้เขามาเจอคุณนะคะ คุณคือคนที่ทำให้เขารู้สึกว่า เป็นความรักที่มีความสุขสมหวังนะ คุณเป็นผู้หญิงที่ทำให้เขารู้สึกมั่นใจในความรักอีกครั้งนะ ว่าความรักที่ดีมันมีอยู่จริงนะ คุณเป็นผู้หญิงที่จิตใจดี จิตใจอ่อนโยนนะคะ มีความเข้าใจให้กับเขานะคะ มีความรักที่อบอ้อมอารี แล้วก็ตามใจเขาทุกสิ่งอย่างนะคะ อยากให้เขามีความสุขนะ ความเจ็บปวดในอดีตนั้นมันคลายหายไปเลยนะ เขามองคุณว่าคุณเป็นโลกทั้งใบของเขานะ เป็นความสุขเป็นผู้หญิงที่ทำให้เขามีกำลังใจนะคะ ในการใช้ชีวิตต่อไป เป็นผู้หญิงที่ทำให้เขาลืมความเจ็บปวดได้นะ เขารักคุณมากๆนะคะ คุณคือความสุข คุณคือผู้หญิงในฝันที่หลุดออกมาจากจินตนาการมาอยู่ในโลกของความเป็นจริงนะ ถามว่าเขาพิศวาสคุณแค่ไหนนะคะ เขาก็ให้คุณเต็มสิบคะแนนนะคะ Ten of Pentacles ออกมาบอกว่าเต็มสิบก็ให้สิบเลยจ้ะที่รัก พิศวาสมาก รักหลงไหลมากนะคะ ก็เขาก็รักคุณหลงไหลคุณในความที่คุณเป็นคนอ่อนโยนจิตใจดีนะ ทำให้เขาลืมความเจ็บปวดในอดีตที่เขาเคยเจอมาได้นะ แล้วก็ทำให้เขารู้สึกว่าความรักแท้ความรักที่ดีมันมีอยู่จริงนะ คุณคือความอบอุ่นเสมอเลยที่เขานึกถึงที่เขาอยู่ใกล้ชิดนะ คุณคือคนที่ใจดีอะนะ เขามองคุณว่าคุณเป็นผู้หญิงที่จะไม่มีวันทำร้ายจิตใจเขาเหมือนผู้หญิงในอดีตที่เขาเคยเจอมานะ อันนี้ก็คือเป็นความพิศวาสเหตุผลหลักๆเลยนะที่เขาพิศวาสแล้วก็รักคุณนะ Reconciliation คนคนนี้นะ เป็นคนที่เคยพบเจอคุณแล้วในอดีต เคยเป็นคู่รักเคยรักกันมาแล้วในอดีตชาตินะคะ หรืออีกความหมายหนึ่งคืออาจจะเป็นคนรักเก่าก็ได้นะ ที่เลิกกันไปแล้ว แล้วก็กลับมารักกันใหม่อีกครั้งหนึ่งด้วยความรู้สึกที่มันดีนะ หรืออาจจะเป็นคนที่คุณรู้จักกันตั้งแต่ตอนเด็กๆนะคะ แล้วก็กลับมาเจอกันอีกครั้งตอนที่โตเป็นผู้ใหญ่แล้วก็เกิดความรู้สึกที่ดีแล้วก็รักกันนะ เขารู้สึกว่าคุณเป็นรักแท้ของเขาจริงๆแล้วแหละชีวิตเนี้ย เพราะว่าคุณเป็นโซเมท คุณเป็นเป็นคู่ คู่แท้คู่ชีวิตนะที่เขาอยากที่จะรักคุณไปตลอดชีวิตนะ passion คุณมีแรงผลักดัน ดึงดูดเข้ากันอย่างมหาศาลที่สุดเลยนะ ไม่ว่า The Chariot จะมาบอกว่าเขาเป็นคนไกลอย่างไรอ่ะ ไกลแค่ไหนก็ใกล้นะ คู่กันแล้วไม่แคล้วกันนะคะ จะอยู่ใกล้กันได้เพียงแค่เอื้อมนะ ความห่างไกลนี้นะ It is safe for you to love คุณปลอดภัยได้นะที่จะให้ความรักคนคนนี้นะคะ คุณไว้ใจเขาได้นะ แม้ว่าเขาจะอยู่ห่างไกลคุณนะ แต่ความห่างไกลไม่ใช่อุปสรรคใดๆนะ คนคนนี้เขารักใครแล้วเขามีความมุ่งมั่นตั้งใจ แล้วก็มีความซื่อสัตย์เด็ดเดี่ยว ให้กับผู้หญิงคนนั้นเสมอเลยนะ เขารักคุณพิศวาสคุณมากเต็มสิบคะแนนเลยทีเดียวนะ เขาเห็นคุณว่าตัวคุณน่ะน่าพิศวาสหลงไหลมาก เพราะว่าความอ่อนโยน ความจิตใจดี แล้วก็คุณก็เป็นโลกทั้งใบที่เขาไม่สามารถที่จะผละหรือปล่อยมือจากโลกทั้งใบอันมีความสุขนี้ไปได้นะคะ สำหรับผู้ที่เลือกอมยิ้มสีฟ้านะจ๊ะ แม่หมอขอจบคำทำนายแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอให้คุณมีความสุขสำเร็จและสมหวังในความรักและทุกๆสิ่งที่คุณคาดหวังปรารถนานะ แม่หมอขอกำลังใจนะคะ ด้วยการกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตามนะคะ และจะขอบพระคุณมากหากเพื่อนๆจะดูโฆษณาโดยการไม่กดสคริปต์ข้ามนะคะ ก็ถือว่าเป็นค่าครูสำหรับแม่หมอแล้วกันนะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนจ้า สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับเพื่อนๆนะคะที่เลือกอมยิ้มสีส้มนะคะ วันนี้แม่หมอใช้ไพ่โรแมนติกทาลอตห้าใบ Sexual Magic Tarot ห้าใบ The Romance Angels Oracle ห้าใบนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าคุณได้ไพ่อะไรบ้างค่ะ ค่ะไพ่สิบห้าใบนะคะ ของผู้ที่เลือกอมยิ้มสีส้มนะคะ คุณได้ไพ่ Nine of Wands King of Swords Three of Swords Ace of Swords Six of Cups Ten of Cups The Hermit Seven of Pentacles Nine of Cups King of Wands Let go of control issue Let your friend help you Release your ex Passion Very soon เขาพิศวาสคุณแค่ไหน พิศวาสอะไรในตัวคุณนะคะ ผู้ที่เลือกไพ่กองที่สามหรือว่าอมยิ้มสีส้มนะคะ แม่หมอขอทำนายเป็นสองเคสสองกรณีนะคะ กรณีแรกแม่หมอมองว่าคุณถามถึงแฟนเก่านะ คนรักที่ตัดจบกันไปแล้วด้วยความเจ็บปวดเสียใจนะคะ กับกรณีที่สอง แม่หมอมองว่าคนที่คุณถามถึงนะคะคือคนอีกคนนึงอะค่ะที่คุณมีเพิ่มเข้ามาในชีวิตนอกเหนือจากแฟนคุณนะคะ ก็แม่หมอก็ไม่อยากใช้คำว่ามีกิ๊กหรืออะไรแบบนี้นะคะ คือตามไพ่เนี่ยมันก็ออกมาว่ามีสามคนน่ะนะคะ เป็นผู้หญิงหนึ่งผู้ชายสองอะนะคะ ก็คุณอาจจะถามถึงใครอีกคนนึงที่คุณมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งทางด้านจิตใจหรือว่าแม้กระทั่งอาจจะมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งทางด้านร่างกายด้วยก็ได้นะ ที่เขาไม่ใช่แฟนคุณน่ะนะอ่าคนคนนี้นะคะเขาพิศวาสคุณแค่ไหนใช่ไหมไพ่ใบแรกออกมาบอกเลยนะว่าเขามีความอึดอัดใจในความสัมพันธ์เนี้ย นะอาจจะเป็นเคสกรณีที่สองก็ได้นะ เพราะเขารู้ว่าคุณมีแฟนอยู่แล้วอะนะ เขาค่อนข้างมีความอึดอัดใจกดดันน่ะ อืม รู้อยู่แก่ใจว่าคุณมีแฟนอยู่แล้วก็ทำอะไรได้อะ ก็ได้แต่แอบมองนะคะ คนไม่มีสิทธิ์นะคะ มองผ่านรั้วอยู่ไกลๆนะคะ แล้วก็คนคนนี้เขามีความจริงจังกับคุณนะ เออ เขามีความเด็ดเดี่ยวซื่อสัตย์ แล้วก็มีความจริงจังกับคุณมากเลยทีเดียวอะ ถึงแม้ว่าตัวเขาก็รู้ว่าสถานภาพความสัมพันธ์ในครั้งนี้มันก็อาจจะยังไม่สามารถพัฒนาต่อไปได้ในเวลานี้นะ เขาเกิดความน้อยใจนะคะ น้อยเนื้อต่ำใจกับสิ่งที่เขาได้รับนะคะ สิ่งที่เขาเผชิญหรือว่าเขาไม่มีสิทธิ์อ่ะ อืม เขามีความน้อยใจเสียใจนะกับความสัมพันธ์นี้ว่าเหมือนเขาก็ต้องมีขอบเขตแล้วก็อยู่ในที่ของเขานะคะ เขาไม่มีสิทธิ์ที่จะครอบครองหรือว่าแสดงความเป็นเจ้าของแสดงความเป็นตัวตนอะไรกับคุณได้นะคะ ไพ่ใบนี้หมายถึง การย้อนกลับมาของคนรักเก่านะคะ ในเคสกรณีแรกที่แม่หมอพูดไปนั่นแหละ ก็คืออาจจะเป็นคนรักเก่าที่รู้สึกยังเจ็บปวดอยู่ แล้วก็ยังไม่กล้าที่จะกลับมาง้อขอคืนดีกับคุณนะนะคะ ไพ่ถามว่าถามว่าอะไรคะ พิศวาสแค่ไหนใช่ไหม พิศวาส คนคนนี้เขาพิศวาสคุณมากเลยนะคะ เอ่อ Ten of Cups ออกมาบอกนะคะ ถ้าเป็น สิบ คะแนนก็ให้เต็ม สิบ เลยนะจ๊ะ เขามีความหลงไหลพิศวาสในตัวคุณมากนะ คุณอาจจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายที่ตรงสเปคเขามากๆเลยนะคะ หัวจรดเท้านะคะ คุณอาจจะเป็นคนที่สูงยาวเข่าดีนะคะ หรือว่าไม่ว่าคุณจะหุ่นอย่างไร สีผิวอย่างไร เขาก็รัก เขาก็หลงนะ เขาก็รู้สึกพิศวาสคุณ เพราะว่าคุณคือสเปคที่ตรงใจของเขามากๆเลยนะคะ ไพ่ใบนี้ก็มาบอกอีกแล้วเนี่ย แม่หมอมองว่าในกรณีที่สองอะนะ ว่าคุณมีแฟนอยู่แล้วอะ คนคนนี้เขาได้แต่ทำตัวเป็น The Hermit อะ ก็คือเขาก็รู้สิทธิของเขาดีอะ ว่าเขาควรจะอยู่ในจุดไหน ไม่ยุ่งวุ่นวายอะไรกับคุณนะคะ เขาฉันเป็นคนไม่มีสิทธิ์นะ เออ ไพ่ใบนี้ชัดเหลือเกินนะ เขาก็ถึงอึดอัดใจอะ แล้วก็ อืม ไม่รู้จะทำยังไงอะ เพราะว่าก็หลงไปแล้วรักไปแล้วอะนะ แล้วคนคนนี้เขาเป็นคนที่ขี้เหงาด้วยนะคะ เขาต้องการความอบอุ่นใกล้ชิด ต้องการความสัมผัสนะ ทุกครั้งที่คุณให้เวลาเขา เขาก็อยากโอบกอดคุณ อยากจะให้ตัวติดกันตลอด ไม่อยากให้คุณกลับ ไม่อยากให้คุณจากนะคะ คนคนนี้นะ แล้วก็ไพ่ Nine of Cups นะคะ มาบอกว่าเออ คนคนนี้เขาก็รู้ดีแก่ใจแล้วว่าคุณมีเจ้าของแล้ว มีใครอีกคนในความสัมพันธ์นี้ด้วยอะนะ เขาก็อยากจะหวงแหนคุณ แล้วก็แสดงความรักความพิศวาสกับคุณที่ดีที่สุดในช่วงเวลาที่เป็นของเขาอะนะ และไพ่ใบนี้ยังหมายถึงความรักนะคะ ในเพศสภาพเดียวกันนะคะ อาจจะเป็นชายรักชาย หญิงรักหญิงก็เป็นได้นะคะ คนคนนี้นะ เขามีความพิศวาสกับคุณแบบอารมณ์แบบน้อยใจไม่อยากให้กลับไปเลยอ่ะ รู้ว่าเออวันนี้มีเวลาแค่นี้แบบอยากจะกอดเก็บไว้ตลอดอ่ะ ยังไม่อยากปล่อยให้คุณไปอ่ะ ยังไม่อยากให้คุณกลับไปหาคนของคุณหรือว่ามีอิสรภาพหลังจากที่เดินหันหลังให้เขาอ่ะ เออเขาไม่อยากให้คุณไปเลย เขาอยากกอดเก็บคุณไว้อย่างนี้อ่ะนะ เขาก็มีความน้อยเนื้อต่ำใจนะคะ มีความกดดันในความสัมพันธ์นี้นะ อ่าไพ่ก็มาบอกว่า let go of control issue ก็ปล่อยมันไปตามสถานการณ์ก็แล้วกันนะ ไม่ว่าคุณจะรู้สึกกับเขาอย่างไร หรือว่าถ้าเขาเป็นคนรักเก่าเนี่ยที่ทำให้คุณเจ็บปวดหรือเคยเจ็บปวดกันน่ะ ก็เขาก็ยังรู้สึกน้อยใจรู้สึกไม่ดีอยู่นะ ก็ปล่อยทุกอย่างไปตามธรรมชาติแหละ เดี๋ยวคำตอบมันก็อยู่ในอนาคตแล้วทุกอย่างมันจะคลี่คลายดีขึ้นเองนะ Let your friend help you เพื่อนหรือญาติพี่น้องหรือคนรอบข้างอ่ะอาจจะต้องมีตัวช่วยนะในความรักครั้งนี้ อาจจะต้องมีคนไปเคลียร์นะ ให้มันจบสิ้นว่าเอายังไงจ้าถ้าจะมันจะเป็น third party เป็นสามคนอ่ะ สุดท้ายจะเลือกใครจะเอาแบบไหน อีกคนหนึ่งก็ควรจะจบนะ หรือยังไงจะต้องมีตัวช่วยอ่ะนะ เข้ามาในความสัมพันธ์นี้นะ Delete your ex ไพ่บอกให้คุณลบพลังงานลบๆออกไปซะนะ ไม่ต้องรู้สึกเครียดหรือว่าไม่ต้องรู้สึกไม่ดีอะไรทั้งนั้นน่ะ เรื่องมันเกิดขึ้นมาแล้วอ่ะนะ เคลียร์พลังงานลบๆซะ แล้วก็คิดทบทวนที่ดีนะ ว่าสิ่งไหนกันแน่คือความสุข คือความรัก คือคนที่คุณต้องการ ที่จะให้เป็นความรัก เป็นความพิศวาสที่มีความสุขกับคุณนะคะ Passion นะ ไพ่บอกว่าเขามีแรงผลักดันมหาศาลเลยนะ ดึงดูดมากๆเลยเข้าหากันนะ เขามีความหลงเสน่ห์ในตัวคุณ หลงพิศวาสในตัวคุณมากๆเลยนะ Very soon ในใกล้ๆเนี้ยอีกไม่นานหรอก จะมีการตัดสินใจเกิดขึ้นนะ ไม่ว่าคุณและเขานี่แหละ ใครสักคนจะตัดสินใจนะ เอายังไงกันแน่ จะอยู่หรือจะไป จะเลือกใคร จะให้ใครอยู่ จะให้ใครไป หรือถ้าเป็นกรณีแฟนเก่าก็จะกลับมานะ มาขอเคลียร์ ขอเริ่มต้นความสัมพันธ์นะคะ ก็ตาม topic วันนี้เขาพิศวาสคุณแค่ไหนก็พิศวาสมากนะคะ ถ้าเต็มสิบก็ให้สิบคะแนนนะจ๊ะ พิศวาสอะไรในตัวคุณนะคะ แม่หมอก็มองว่าเอ่อคุณเป็นคนที่เอาใจเก่งอะนะ เป็นคนที่ออดอ้อนอะทำให้เขาแบบหลงเสน่ห์ใจอ่อนละทวยอะนะ คุณรู้จุดอ่อนจุดแข็งสำหรับคนคนนี้ดีนะ คุณรู้ว่าจะออดอ้อนเขาอย่างไร คุณรู้ว่าทำยังไงท่าไหนแบบไหนนะ เขาจะยอมสยบนะคะ เป็นไม้ตายนะคะของคุณนะ แล้วก็เป็นลูกไก่ในกำมืออย่างง่ายดายของคุณเลยนะ ก็เขาก็มีความรักแล้วก็พิศวาสในตัวคุณมากๆนะ แต่ว่าถ้าเป็นอย่างที่ไพ่บอกนะ มีความสัมพันธ์ที่คบซ้อนหรือว่ายังไม่มีความชัดเจนกับเขาอ่ะ เขาก็อึดอัดแล้วก็รู้สึกว่าอยากจริงจังกับคุณนะคะ ก็เร็วๆนี้นะ แม่หมอขออวยพรให้มีการตัดสินใจนะคะ จากฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง หรือว่าเกิดความชัดเจนเกิดขึ้นนะ ไม่ให้มันเป็นรักซ้อนรักสามเศร้าเนาะ เพราะว่ามันก็ต้องมีคนเจ็บอ่ะ เขาก็น้อยใจอยู่ตอนนี้นะคะ อ่า แม่หมอขอให้คุณโชคดีในความรัก มีความสุขสำเร็จสมหวังในความรัก และทุกๆสิ่งทุกๆเรื่องที่คุณปรารถนานะคะ แม่หมอขอกำลังใจนะคะ ด้วยการกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตามและจะขอบพระคุณมาก ถ้าเพื่อนๆจะดูโฆษณาโดยการไม่กดสคริปต์ข้ามนะคะ ถือว่าเป็นค่าครูของแม่หมอนะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนจ้า สวัสดีค่ะ